ผ่านมาได้ 4 วัน ซื้อกาแฟกระป๋อง กาแฟผงชงเนี่ยแพงขึ้นบ้างไหม รู้ไหมว่าเขาขึ้นราคาถึง 13% เพราะกาแฟในตลาดโลกแพงเป็นประวัติศาสตร์รับตั้งแต่ต้นปีนี้กันแล้วนะครับ คนไทยต้องควักแพงต่อครับ คนไทยต้องจ่ายซื้อสินค้าต่อฮะ และนั่นก็หมายความว่าเงินเฟ้อในประเทศไทยถึงแม้ว่าตอนนี้จะเข้าเป้า ไม่ว่าจะเข้าเป้าของแบงก์ชาติอยู่ตรงกลางระหว่าง 1-3% อยู่ได้ประมาณ 1.1% ในปีที่แล้ว แต่ว่าอารมณ์ความรู้สึกของคนจะบอกได้เลยนะครับว่าของมันก็ยังแพงอยู่ดีนะครับ ถามท่านผู้ชมเลยนะครับว่าท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เนี่ยครับ ระหว่างตัวเลขกับอารมณ์ความรู้สึกท่านผู้ชมเนี่ยนะฮะเศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ย ซบเซาหรือดีขึ้นส่งถามท่านผู้ชมนะฮะ ท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เศรษฐกิจประเทศไทยเนี่ยครับซบเซาหรือดีขึ้น นะฮะเอาความรู้สึกเลยนะบอกมาก็ได้เลยนะครับถ้าท่านผู้ชมคิดว่าตอนนี้เศรษฐกิจไทยปัจจุบันซบเซาพิมพ์ซบเซาถ้าคิดว่าดีขึ้นพิมพ์ดีขึ้นนะครับคำถามคือ ท่านผู้ชมคิดว่า ระหว่างตัวเลขเศรษฐกิจกับความรู้สึกกับสิ่งที่ได้เห็น จากสายตาของท่านผู้ชมเวลาไปไหนมาไหนเนี่ยตกลงแล้วท่านผู้ชมคิดว่าเศรษฐกิจไทยซบเซาหรือดีขึ้นถ้าคิดว่าซบเซาพิมพ์ซบเซานะฮะถ้าคิดว่าดีขึ้นพิมพ์ดีขึ้นนะฮะและหนึ่งในตัวนั้นที่มักจะเป็น ปัญหาสาเหตุเวลาทำผลสำรวจเวลาเศรษฐกิจดีไม่ดีคือค่าครองชีพและในที่สุดก็ปรากฏว่าที่ปรึกษากิตติมศักดิ์สมาคมค้าส่งปลีกไทยสมชายพรรัตนเจริญออกมาบอกเลยนะครับว่าผู้ผลิตและจำหน่ายกาแฟรายใหญ่รายหนึ่งในประเทศไทยเนี่ยแจ้งขึ้นราคากาแฟผงสำเร็จรูปอีก 5% มีผลตั้งแต่ 1 กุมภาพันธ์คือเสาร์ที่ผ่านมานะครับแล้วนอกจากนี้นะฮะผู้ผลิตเครื่องดื่มกาแฟอีกรายก็แจ้งมาเหมือนกันนะแจ้งมาที่สมาคมค้าส่งปลีกไทยเนี่ยบอกขึ้นราคาอีก 5% จะมีผลใน 1 มีนาคมข้างหน้าแสดงว่าขึ้น2รอบและขึ้นมาจากแต่ละกลุ่มที่ผลิตกาแฟแตกต่างกันนะครับดังนั้นพอท่านผู้ชมคงรู้ใช่ไหมฮะว่าการขึ้นคือการขึ้นไอ้ ต้นน้ำอ่ะ ไอ้ผงกาแฟต้นน้ำเนี่ยมันก็จะมีผลกับอะไรฮะกาแฟสำเร็จรูปและกาแฟที่ผลิตในกระป๋องรวมไปถึงกาแฟอื่นๆที่ขายตามร้านปกติด้วยนะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับการปรับขึ้นราคาอีก 5% ซึ่งเจ้าแรกก็บอก 1 กุมภาพันธ์เจ้าที่ 2 ก็จะเริ่มมี 1 มีนาคมเนี่ยนะครับจะทำให้ราคาเครื่องดื่มกาแฟบรรจุกระป๋องนะฮะ เฉลี่ยแล้วจะขึ้นกระป๋องละ2 บาทโอ้ ไม่ใช่ขึ้นกระป๋องละบาทนะฮะขึ้นกระป๋องละ2 บาทนะฮะมันจากเคยขาย15 บาทจะขึ้นเป็น17 บาทแสดงว่ากาแฟกระป๋องขึ้น 13% จากราคาเดิมก่อนหน้านี้นั่นเห็นไหมฮะถึงถามท่านผู้ชมครับ ระหว่างตัวเลขเศรษฐกิจที่แถลงกับความรู้สึกของพี่น้องประชาชนตอนนี้เวลาท่านไปไหนมาไหนเดินห้างริมถนนฟุตบาทแล้วก็แล้วแต่ตกลงแล้วเศรษฐกิจไทยซบเซา หรือดีขึ้นส่ง ถ้าคิดว่าซบเซาพิมพ์ซบเซานะฮะถ้าคิดว่าดีขึ้นพิมพ์ดีขึ้นแล้วส่งมานะครับถามว่าแล้วมันเกิดอะไรจากอะไรเนี่ยทำไมอยู่ดีกาแฟมารีบขึ้นกันตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์กันแล้วนี่ผ่านมาเดือนเดียวก็ขึ้นราคากาแฟกันแล้วนี่นะครับก็ต้องกลับไปดูครับว่าตอนเนี้ยราคาเมล็ดกาแฟในตลาดโลกไม่ว่าจะเป็นสายพันธุ์ที่แบบปลูกมากที่สุดเนี่ยนะครับ อาราบิก้าหรือว่าโรบัสต้าที่ปลูกเฉพาะในบางประเทศในแถบเอเชียเนี่ยแพงทั้งคู่ราคาแพงขึ้นมากเลยนะครับปรากฏว่าช่วง 2-3 วันที่ผ่านมาแพงขึ้นมากและประเทศไทยเองเนี่ยนะครับถึงจะมีไร่ปลูกกาแฟแต่ก็ไม่ได้เป็นแหล่งผลิตที่ยักษ์ใหญ่โตหรือว่าเป็นการปลูก สินค้าระดับชั้นนำของประเทศก็ต้องนำเข้ากาแฟดิบจากต่างประเทศไม่ว่าจะนำเข้าจากเวียดนามไม่ว่าจะนำเข้าจากอเมริกาใต้หรือว่าจะนำเข้าจากอินเดียก็แล้วแต่ในขณะที่ราคาเมล็ดกาแฟตอนนี้ขึ้นมาแพงจริงๆรับตั้งแต่มกราคมจนกระทั่งที่แพงดุเดือดที่สุดก็คือในช่วงปลายมกราคมจนถึงต้นกุมภาพันธ์นะครับดังนั้นเองแล้วนี่นะครับก็เลยตอนนี้เชื่อว่าในที่สุดเนี่ยนะครับอะไรก็ตามที่ใช้เมล็ดกาแฟเป็นวัตถุดิบในการผลิตจะต้องขึ้นราคาเป็นไปได้สูงเลยนอกเหนือจากกาแฟแล้วเนี่ยนะครับ ผลในการผลิตกาแฟทางอ้อมมันจะไปถึงเมล็ดโกโก้อีกต่างหากเพราะสิ่งที่ขึ้นตอนนี้คืออะไร กาแฟชง กาแฟสำเร็จรูปกาแฟกระป๋องกาแฟพร้อมดื่มรวมไปถึงขายร้านที่ขายกาแฟทั่วไปไม่ว่าจะเป็นกาแฟแบรนด์เนมกาแฟแบรนด์ local อีกไม่นานก็คงจะได้เห็นการประกาศขึ้นราคาตามมานะฮะ ตัวที่อ้อมมาอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับผงโกโก้นะที่เอาไว้ใช้ชงอะไรก็แล้วแต่ก็มีโอกาสจะขึ้นราคาต่อนะครับดังนั้นสิ่งที่เห็นในขณะนี้เนี่ยนะครับก็เป็นอันว่านี่ขณะอันนี้ยังไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องภาษีนำเข้าเลยนะครับท่านผู้ชมครับเกี่ยวข้องกับเรื่องของผลผลิตเมล็ดกาแฟจริงๆที่มีปัญหากันตอนนี้ก็เลยทำให้คนไทยจะต้องแบกค่าใช้จ่ายเพิ่มสูงขึ้นและนี่แหละครับก็เป็นอีกจุดหนึ่งถึงได้ถามท่านผู้ชมครับว่าตกลงแล้วเนี่ยนะครับท่านผู้ชมคิดว่าจากตัวเลขเศรษฐกิจที่แถลงจริง กับความรู้สึกที่ไปเห็นโดยสายตาพูดคุยกันกับบรรดาร้านค้าห้างสรรพสินค้าไปเที่ยวอะไรก็แล้วแต่เนี่ยตกลงเศรษฐกิจไทยณตอนนี้นะฮะ ซบเซาหรือ เท่าเดิม นะฮะเศรษฐกิจไทยซบเซาหรือเท่าเดิมตอบกันด้วยนะครับท่านผู้ชมครับ